นี่ครับโอ้โหใหญ่สวยมากนี่แหละครับบ่อดินจะสวยแบบนี้แหละครับนี่ตัวสวยใสแบบนี้เลยครับปลาชะโอนครับโอ้โหตะเพียนก็กระโดดอืม ตะเพียน โอ้ชะโอนสวยมาก นี่แหละครับเลี้ยงบ่อดินก็จะเป็นแบบนี้ถ้าบ่อปูนบ่อซีเมนต์ก็จะดำนะครับโอ้โหดูครับดูชะโอนสวยๆครับกระโดด นี่ครับลากไปหลายรอบแล้วยังไม่หมดนะครับลากเกาะไปหลายรอบแล้ว นี่ครับก็ยังเหลือต้องสูบจับครับโอ้โหสวยงามมากเลยชะโอน สวยจริงสวยจริงสวยจริง สวยจัง ไปครับ ดูครับดูครับยังเหลืออีกเยอะเลยครับไปครับดูดู ไปครับไปครับดูครับไปที ใส่ถังปูน ที่ใส่ถังปูน ที่ใส่ถังปูนไปที่ใส่ถังปูนแล้วโอ้กระโดดโอ้ เออ ลงกระชังไปแล้วโอ้โห ลงกระชังไปแล้ว นี่ตกต้นหนึ่ง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตกตัวหนึ่ง สวยมากสวยมาก ฮะ
เปลี่ยนไข่เป็นฟอง
บอกตะเพียนไข่ ฝนตกเมื่อคืนขึ้นก่อนครับ ปลาก็จะเริ่มมีไข่แต่ว่ายังไข่ไม่สมบูรณ์ไม่เยอะเหมือนช่วงหน้า ฝนนะครับ นี่ ตะเพียน นี่ปลาอยู่ทั่วเลยครับปลา บ่อไม่ได้แต่งมันแบบนี้แหละครับโอ้ โอ้บ่อนี้จะมีก้อนหิน อู้เพียนกระโดด โอ้ไข่ครับนี่ ตัวขนาดนี้ก็ไข่แล้ว อืม ครับ นี่ครับดูครับ อืม สีสวยสีใสมาก ปลาชะโอนสวยสวย อืม อืมช่วงนี้ก็อีสานพายุเข้านะครับช่วงนี้ถึงวันที่สิบสี่เมษายนนะครับ นี่อืม อู้กระโดดดีมากครับแข็งแรงมาก ปลาตะเพียนทั้งปลาชะโอน อืม อืมก็ปล่อยไปโอ้ดูครับตะเพียนกระโดดดีมาก
เอาเอา
จับอ่าตอนนี้แดดยังไม่ร้อนนะครับแต่แดดร้อนจับไม่ได้นะครับมันเป็นปลาหนังนะครับก็จะบอบบางหน่อย จับช่วงแต่เช้าหน่อยครับเดี๋ยวจับเย็นไปเลยนะครับ โอ้โห สวยมากครับสวยมาก ปล่อยน้ำลงมาแล้วครับนี่มีน้ำช่วยครับ เป็นการล้างน้ำมาจากบ่อนู่นนะครับไหลมาลงมาบ่อนี้ โอ้โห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 ดูตะเพียน อุ้ยตะเพียนไข่เต็มท้องเลย เพียนไข่เต็มท้องอ้วอ้วอ้ว มีแต่ก้อนหินบ่อนี้ก้อนหินก้อนกรวด อืมตะเพียน เฮ้ยลงสวยโอ้โหดูครับดูครับโอ้โห ใหญ่สวยมาก นี่อยู่ในกระชังแบบนี้